สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเพลงนะครับฟรีที่ไม่มีค่าลิขสิทธิ์นะครับสามารถที่จะมาดาวน์โหลดนะครับจากเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับชื่อเว็บไซต์ก็คือนะครับ pixabay dot com slash th slash music นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ลิงก์นี้นะครับเราจะเห็นหน้าตาเว็บเป็นแบบนี้เลยนะครับจากนั้นเขาก็จะมีการแบ่งหมวดหมู่นะครับเพลงสำหรับวิดีโอเพลงสำหรับวิดีโอ YouTube นะครับ Vlog เพลงประกอบประกอบภาพยนตร์พอดแคสต์ดนตรีประกอบภาพยนตร์ เราสามารถที่จะมาเลือกหมวดหมู่นะครับแล้วก็จะมีตัวอย่างเสียงมีชื่อเพลงนะครับให้เราทดสอบฟังได้นะครับแล้วก็ลองคลิกฟังดูนะครับแบบนี้ นะครับทีนี้เมื่อเราชอบเพลงไหน นะครับ เราก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดนะครับหรือดาวน์โหลดข้างล่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะมาเลือกประเภทต่างๆด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีหมวดหมู่นะครับเป็นประเภทต่างๆนะครับก็น่าสนใจมากครับสำหรับนะครับเว็บนี้นะครับ มีทั้งประเภทปานกลางนะครับสง่างามลอยตัวเรียบวิ่งเร็วอะไรต่างๆนะครับต้องมาลองฟังดูนะครับแล้วก็มีแต่เพลงเพราะๆนะครับสามารถที่จะทดสอบฟังนะครับทดสอบฟังเสร็จชอบใจตัวไหนก็กดดาวน์โหลดนะครับได้เลยนะครับเนี่ยก็จะโหลดลงมาทันทีเลยนะครับเราก็กดเซฟได้เลยเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม อย่างดีเลยนะครับก็กดเซฟนะครับแล้วก็จะมีเมนูสำหรับการ donate นะครับอันนี้ก็อยู่ที่เรานะครับจะ donate หรือไม่ก็ได้นะครับแต่เราก็จะได้เสียงมาใช้งานได้แล้วนะครับนะครับ อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับที่มาแนะนำนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเพลงฟรีนะครับที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับยังไงก็นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับก็ลองมาหาเสียงนี้ดูกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ